ผมจะเอาตัวน้ำจตุพราธิกะของผม
อ่า
ซึ่งมันมีแก่นตะวัน มีรากบัว มีโกโบนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็เอาตัวเนี้ยหนึ่งเนี่ยทั้งกินทั้งสวนทวารทำดีท็อกได้เลย ผมให้สวนทำดีท็อกได้เลย เวลาทำดีท็อกเข้าไปเนี่ยเราเขย่าขวดนิดนึงแล้วก็ใส่ในน้ำดีท็อก
ครับ
แล้วสวนเข้าไปในน้ำดีท็อกเนี่ยค่าความเป็นกรดเนี่ยมันจะทำให้แบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ มันจะไปบล็อกไม่ให้ไอ้พวกเชื้อยีสต์เชื้อราแบคทีเรียตัวไม่ดีเนี่ยมันกำเริบขึ้นมานะครับคือลำไส้ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยจริงๆผนังลำไส้ใหญ่เรามันเป็น
อืม
villi
ครับ
เป็นเหมือนนิ้วๆอย่างนี้เลยครับและในนิ้วๆเนี่ยมันมีเล็กๆขึ้นมางอกเป็นตุ่มๆๆๆขึ้นมาเขาเรียกว่า
ครับ
microvilli แล้ว microvilli ระหว่างเดินตัวด้วยตัวมันเองเนี่ยมันจะมีเมือกเมือกมาคุมเอาไว้เมือกเนี่ยมันเกิดจาก กรดผลไม้ที่แบคทีเรียตัวดีสร้างขึ้นมาไปบล็อกมันเอาไว้ไม่ให้แบคทีเรียตัวไม่ดีซึมเข้าไปที่ผนังไม่นั้นมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาโรคภูมิแพ้ขึ้นมา
อืม อืม
ถ้าเราทำให้แบคทีเรียตัวดีมันมีจำนวนเยอะๆเนี่ยมันจะสื่อสารกันและสารที่มันสื่อสารกันเนี่ย
อืม
microvilli มันก็จะดึงเอาไอ้ตัว เซโรโทนินเนี่ยเข้าไปสู่กระแสเลือดมันเลยทำให้เรามีความสุขอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม
มันเป็นสารสื่อประสาทดีๆนี่เองครับเวลามันสื่อสารกันเขาบอกว่า
อืม
ระหว่างสมองกับลำไส้เนี่ยมีสารสื่อประสาทพอๆกันเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นน้ำจตุพราธิกะใช้ตัวเดียวเลย
ครับ
ใช้ตัวเดียวเวลารับประทานหรือเวลาดื่มเนี่ยก็เอาน้ำตัวนั้นมาผสมกับไอ้ตัวน้ำผึ้ง
ครับ
นั่นแหละฮะผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ดื่มโอ้โหอย่างนี้เลยครับ
อ้าวผมก็นึกว่าน้ำจตุพราธิกะนี่ก็คือสำหรับดีท็อกอย่างเดียว
ทั้งทั้งสองอย่างได้เลยฮะทำของผมได้ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งสวนทั้งกินได้เลยครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าสวนเสร็จแล้วค่อยกินนะครับ
<laughs>
ให้
อืม
ครับผม
กับ
ทีนี้จตุพราธิกะถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ฟังกำลังฟังอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
วันนี้ฟังพิรุธแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมอยากทำมากๆเลย
อืม
ครับ
นะครับ
ทำได้เลย
หนึ่งท้องผูกด้วย
ครับ
สองในเรื่องของระบบสื่อประสาทเนี่ยมันไม่โอเค
ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยไปซื้อที่ร้านขายยามีใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าไป
อ่าร้านอ่า
ตำรับไทย
ร้านตำรับไทยก็ได้ครับร้าน
ร้านตำรับไทย
ตำรับไทย
เขาไม่ใช้ว่าจตุพราธิกะเขาใช้คำว่าตีพลาพลาเขาจะตัดสมอเทศออกไปตัวดึง
ครับ
โอเค
นะฮะถ้าเป็นจตุพราเขาจะเพิ่มเพิ่มสมอเทศเข้ามา
ครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดบางคนนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยที่ทางที่เทคโนสยามเนี่ยจำได้ว่าทางนี้เนี่ยเอาตัวน้ำตรีพราหรือจตุพราธิการเนี่ยนะครับไปแจก
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้มันเป็นปีแล้วยังถือว่าหมดอายุหรือยังยังไงครับ
ยิ่งหมักนานยิ่งดีครับ
ยิ่งหมักนานยิ่งดีก็คือเก็บไว้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ยิ่ง มันมันเป็นพลังชีวิตครับ
อ๋อ
เขาเรียกเมตาไบโอติกมันมีการหมักเพราะยิ่งหมักยิ่งนานมันยิ่งมีเกิดสรรพคุณที่ผมใช้คำว่าพลังชีวิตมันยิ่งเยอะครับ
อืม
อืม
สองช้อนโต๊ะหรือสองช้อนชา
ถ้าเราจะสวนทวารเนี่ย
ครับ
ผมใส่ไปเลยครับ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะครับ
อืม
ให้มันเข้มข้นกันมาเลยฮะเข้าไปเลยครับแล้วจะทานก็ประมาณ
ครับ
สามถึงห้า ช้อนโต๊ะให้มันแรงๆเข้าไป
อืม
อืม
มันล้างแล้วมันปรับสมดุลถ้าใครทานน้ำจตุพลากับน้ำติพลาก่อนอาหารเนี่ยหนึ่งถ้วยตะไลของชาจีนนะครับ
อืม
ทานก่อนอาหารแล้วตามน้ำขึ้นไปนิดหน่อยพอมันจะช่วยการย่อยในกระเพาะอาหารช่วยเพิ่มน้ำย่อยหรือทานเสร็จแล้วเราก็ทานตามเข้าไปอีกนิดนึงมันจะช่วยย่อยยิ่งดียิ่งขึ้น
ครับ ครับ
อืม
สุดยอดครับอาจารย์
โอเคครับ
นะฮะ